ถ้าตาแดงนี่มันเพือกจริง
เอาเลยครับเวลามีน้อยครับรีบครับ เดี๋ยวเทียนจะดับแล้วครับ
อยู่มาออสไอ้คอห่วยนะนะ
Happy birthday
ห่วยออกแล้วมันจะดังนะ
มาครับมาครับ เวลามีน้อยครับ เดี๋ยวเทียนไหม้หมด
เวลามีน้อยเลยทำเยอะ
ไอเจมแม่งไม่กล้าเลย
ไปยังกลับมาได้เลยจะหมดแล้วพูดถึงของไทย
เอามาถ่ายรูปเร็ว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 เอาเร็วเอาปิดไฟหน่อยปิดไฟ
เป่าก่อนอมนะครับถ้าอมเลยปุ๊บปากจะพอง
พี่รถไปไหนปิดไฟหน่อยโอ้โห แรกแรกอ่า
ปิด
ใครที่เกิดวันนี้ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะครับผม คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับ ครอบครัวใจถึงพึ่งได้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ Happy birthday
Day to you
โอ้ไม่กล้าเป้าอันนั้น้อันเดียวเลย
โอ
พอเป่าปุ๊บจะอมมันเดียวเลยด้วยความเคยชิน
อ่า
ไอ้จุดแจกันยุง
แต่นี้มันอมไม่ได้มันหลายอันเกิน
แย่กันเยอะ
เอาให้เป่าเลยอมให้ดับเลยอะอมเลยอมเลย
ฮาย
เอาไว้ไหม ว่าลิ้นลิ้นลิ้น อุ้ยห่าน่าเกลียด ว่ามันมีน้ำด้วย
น่าเกลียดเหรอน่าเกลียดก็ท
เอาหงมาไปร้านหงทองอันเพลลี่จองอันจอยจองอัน
ำเอาพอยัง
แล้วผมเดานะผมจะต้องชอบสีดำแน่นอนเลย
มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนของพี่หนุ่มหรือยังไงครับ
ไม่ใช่เพราะที่บ้านมีข่าวแล้วไง
อ่าเหมือนผมเหมือนสีชมพูแล้วแหละ
เฮ้ย
เราต้องขายบ้างแล้ว
สรุปสามอันนั้นเป็นคนจองหมดแล้ว ใครจะกินอ่ะ
ไม่ใช่
น่ารักมากเลยเค้กแต่ละอัน มีมี
ให้พี่โชดถืออันนึงเลย
มีมีมีต้องหยิบอันนี้ขึ้นมาอันนึงรูปนึงอันนั้นแล้วก็ทำเออ
เฮ้ย แข็งดิ แข็งดิ
ขายดีจริงๆเลยรูปเนี้ย
โอ้ไดไอโกหมอกลง
เอาแบบไหน เอาอมหรือเลีย แล้วแต่เลย
เลียเถอะอย่าอมเลย อมมันง่ายไป
อย่าเลียเดี๋ยวโดนน้ำว่าเดี๋ยวเลียเยอะเดี๋ยวโดนน้ำ
เออ
เผื่อเผื่อ
ขนลุก
เผื่อเจ๊ขวัญด้วย
อีอ้วนขนลุก
เล็กไป
เล็กไปอ่ะเล็กไปจริง
มันเล็กไปอ่ะพี่
โอ้ยอ้วนขาเลือกเลย
ของไม่คุ้นเคย
โอ้
มันเล็กไป
ย
โอเค